สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกันย์ แล้วก็ขอสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง AKARA PAYAKORN คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาของเดือนพฤษภาคม 2564 นะครับ ผมจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการอ่านวิเคราะห์ดวงดาวต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้าแล้วทำนายออกมาเป็นคำพยากรณ์จึงเน้นการทำนายเป็นลัคนาและราศีเป็นหลักนะครับ นอกจากนี้จะใช้ศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่ในการดูเพื่อเสริมความแม่นยำของคำพยากรณ์ให้ไว้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาหรือทิศทางเด่นๆในการตัดสินใจอีกด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปคำพยากรณ์ต่อไปด้วยนะครับ ชาวราศีกันย์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมเป็นราศีธาตุดินนะครับ มีดาวพุธเป็นดาวประจำตัว ในเดือนนี้ดาวประจำตัวของท่านโคจรอยู่ในราศีพฤษภภายใต้ภพสุภะ และก็ยังโคจรร่วมกับพระราหูซึ่งเป็นอริกัน ท่านจึงต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดตัวเลขทางบัญชีหรือเอกสารสัญญาต่างๆอาจมีความผิดพลาดหรือผันผวนได้ ช่วงปลายสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมจะมีดาวศุกร์โคจรเข้าสถิตในราศีพฤษภภายใต้ภพสุภะได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์จึงยังพอมีอะไรดีๆเข้ามาให้ชื่นใจบ้างนะครับ ในเดือนนี้มีดาวเกตโคจรสถิตเข้าราศีกันทับลัคนาของท่าน ในทางโหราศาสตร์ไทยดาวเกตไม่ได้มีตัวตนเป็นดาวจริงๆนะครับ แต่เป็นตัวแทนของพลังงานเร้นลับจิตวิญญาณไสยศาสตร์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถือเป็นพลังงานที่มาเสริมแรงให้กับดาวดวงอื่นๆที่มาอยู่ด้วยทั้งในทางดีและทางร้ายคือถ้าเป็นทางดีก็จะส่งเสริมให้ดีมากขึ้นหรือถ้าเป็นทางร้ายก็จะร้ายมากขึ้นนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีดาวจรดวงอื่นๆที่โคจรโยกย้ายในเดือนนี้ซึ่งจะส่งผลให้คุณให้โทษต่อดวงชะตาของท่านในด้านต่างๆอย่างไรบ้างขอเชิญมาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ด้านการงาน ในเดือนนี้แม้ท่านจะมีงานเข้ามามากหรืออาจได้รับแรงกดดันจากการทำงานมากแค่ไหน ท่านก็ยังมีพลังใจที่ดีในการทำงานนะครับ จะเกิดความมุมานะพยายามไม่ย่อท้อต่อปัญหา บางท่านอาจมีเกณฑ์ต้องสอบแข่งขันหรือสอบเข้าทำงาน หรือบางท่านก็ทำงานในลักษณะที่มีการประมูลแข่งขันกับเจ้าอื่น มีโอกาสจะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดี อย่างไรก็ตาม ท่านควรระวังความใจร้อน และก็ไม่ควรรีบด่วนตัดสินใจโดยไม่มีข้อมูลรองรับด้วยนะครับ ส่วนท่านที่ทำงานประจำในเดือนนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงการปะทะทุกรูปแบบ ทั้งกับเพื่อนร่วมงานและหัวหน้า แล้วก็ควรระวังในการแสดงความคิดเห็นที่อาจจะเป็นการขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานด้วยนะครับ เนื่องจากจะเป็นช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดี ดาวเจ้าเรือนพันธุและปัตตนิ จะโคจรเข้าอยู่ในราศีกุมภายใต้ภพอริ นอกจากที่ท่านจะต้องไม่ปะทะแล้ว สิ่งที่ควรระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ ให้ระวังการทำงานที่อาจมีการผิดพลาด จากการใช้ความรู้ความสามารถในทางที่ผิด จนอาจจะกลายเป็นปัญหาให้ได้แก้ไขตามมาในภายหลังด้วยนะครับ โดยเฉพาะท่านที่ทำงานที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญพิเศษในสายงาน เช่นงานบัญชี การเงิน ทนายความ แพทย์ พยาบาล หรือวิศวกร ที่ต้องเซ็นรับรองงานหรือตรวจสอบงาน ควรใช้ความระมัดระวังให้ดีเป็นพิเศษเลยนะครับ ท่านที่ทำงานส่วนตัวในเดือนนี้ ก็ต้องต่อสู้ฝ่าฟันกับคู่แข่งมากขึ้น ในเดือนนี้ดาวพุธได้โคจรร่วมกับดาวราหู ท่านอาจต้องมีการเดินทางไกลที่เกี่ยวข้องกับการทำงานเกิดขึ้นบ่อยครั้ง หรืออาจจะต้องทำงานในลักษณะที่มีการติดต่อประสานงานทางไกล อาจจะเป็นการประชุมทางไกล หรือติดต่อกับชาวต่างชาติต่างภาษาก็เป็นได้เช่นกันครับ ในวันที่ 15 พฤษภาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรสถิตอยู่ในราศีพฤษภภายใต้ภพสุภะ แล้วก็โคจรมาเจอดาวพุธ ท่านที่ทำงานด้านการใช้คำพูด การเจรจาติดต่อสื่อสาร งานในหน้าตัวแทน คนทำมาค้าขายจะมีเสน่ห์ทางคำพูดมากขึ้นนะครับ จะซื้อง่ายขายคล่อง อย่างไรก็ตาม ด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ที่ได้โคจรอยู่ในราศีมังกรตลอดทั้งปีภายใต้ภพปุตตะ และก็ได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี ท่านจะมีความคิดริเริ่มทางการงานใหม่ๆเกิดขึ้น บริวารและลูกน้องจะให้การสนับสนุนช่วยเหลือท่านเป็นอย่างดี และในปีนี้ท่านอาจมีการลงทุนใหม่ หรือมีการขยับขยายงานด้วยนะครับ ด้านโชคลาภและการเงิน แม้การงานของชาวราศีกันย์อาจจะดูเหนื่อยอยู่บ้างนะครับ แต่ในเรื่องของการเงินการทอง ท่านกลับมีแนวโน้มที่สดใส เพราะในวันที่ 6 พฤษภาคม ดาวศุกร์ดาวการเงินของท่านจะโคจรสถิตเข้าสู่ราศีพฤษภภายใต้ภพสุภะแล้วก็ได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี การเงินการทองของท่านจึงมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างมาก จะมีโชคดีในเรื่องการเงินเข้ามา หยิบจับทำอะไรก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเป็นเงินเป็นทอง ท่านที่ทำการค้าการขายอาจมีโชคทางการเงินเข้ามาอย่างไม่คาดคิด ท่านจึงควรใช้จังหวะของดวงดาวนี้ที่ส่งเสริมในเรื่องการเงินตรงนี้ ไปก่อไปสร้างช่องทางแห่งรายได้และเงินทองให้มากๆนะครับ และในเดือนนี้ท่านมีดาวเกตกุมลักษ์ตามตำราท่านว่าจะเป็นผู้ที่มีลางสังหรณ์แม่นยำ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความละเอียดของจิตแต่ละบุคคลด้วยนะครับ ในบางคนอาจจะเรียกลางสังหรณ์ที่ผสมอุปทานนี้ว่าเป็นความคิดฟุ้งซ่านก็มีนะครับ อย่างไรก็ตาม คนที่ดาวเกตกุมลักษ์ก็ขอให้ถือศีลห้าให้ครบนะครับ โดยเฉพาะข้อ 4 คือมีสัจจะวาจา ในข้อดีของดาวเกตกุมลักษ์ก็คือ ดาวเกตจะส่งอิทธิพลให้ท่านเป็นผู้ที่มีปฏิภาณไหวพริบที่ดี มีความคิดที่รวดเร็ว และดาวเกตยังหมายถึง ท่านจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตา หากในเดือนนี้ท่านมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญ หรือได้ไปสักการะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็มีโอกาสมากนะครับ ที่ท่านจะได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นได้ครับ ในวันที่ 31 พฤษภาคม ดาวศุกร์จะโคจรสถิตในราศีเมถุนภายใต้ภพกัมมะ การเงินก็สัมพันธ์กับการงานนะครับ หมายความว่าการงานจะเป็นบ่อกเกิดของรายได้และเงินทองของท่านเป็นอย่างมาก ซึ่งจะมีเกณฑ์ส่งผลชัดเจนในเดือนมิถุนายนนะครับ ด้านความรัก ดาวพฤหัสบดี ดาวเจ้าเรือนปัตตนิ โคจรในราศีกุมในภพอริ มาตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมา จึงอาจส่งผลให้ท่านได้พบเจอกับเหตุการณ์ หรือเรื่องราวบางอย่าง ที่ทำให้เกิดการขัดแย้ง หรือผิดใจกันกับคู่ครองคนรักก็เป็นได้นะครับ ในช่วงนี้ท่านจึงควรพยายามสงบใจ และมองข้ามปัญหาจุกจิกกวนใจออกไปบ้างนะครับ จะช่วยให้สบายใจขึ้นทั้งสองฝ่าย ส่วนท่านที่ยังโสด ถ้ากำลังศึกษาหรือแค่คุยๆกันอยู่ แต่ยังไม่ได้ตกลงคบกันเป็นแฟน อาจจะมีการห่างหายจากกันไปด้วยเรื่องอะไรก็ตามแต่ ท่านก็ไม่ควรเก็บมาใส่ใจนะครับ และแนวทางจากไพ่ทาโร่ประจำเดือนพฤษภาคม ชาวลัคนาราศีกันได้ไพ่ The Magician King of Wands และ Knight of Cups นะครับ จากไพ่สามารถทำนายได้ว่า ในช่วงนี้ท่านอาจจะมีความคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆ ที่รอเวลาจะทำออกมาให้เป็นจริง และอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตนะครับ ขอให้ท่านดึงพลังงานและศักยภาพออกมาอย่างเต็มที่ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะกำลังมีโครงการอะไรใหม่ๆ หรือมีงานในรูปแบบใหม่เข้ามาให้ท้าทาย จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับท่านนะครับ เพราะจะมีโอกาสได้ลูกค้ามากขึ้น รวมถึงรายได้ที่มากขึ้นด้วยนะครับ แต่นั่นก็หมายความว่าท่านอาจจะต้องทำงานหนักมากขึ้นกว่าเดิม ส่วนท่านที่กำลังว่างงานอยู่ ก็จะมีโอกาสที่จะได้ยินข่าวดีเรื่องงานใหม่เข้ามา หรือท่านที่ทำงานประจำจะได้รับความไว้วางใจจากเจ้านายเพิ่มมากขึ้นทำให้มีความรับผิดชอบในเรื่องการทำงานเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ สิ่งที่ต้องระวังในเดือนนี้ก็คือ ข้อผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสาร ส่วนในเรื่องความรัก ท่านที่ยังโสด ท่านสามารถพูดคุยได้กับทุกคนนะครับ แต่ลึกๆแล้ว ท่านก็ยังรู้สึกว่าไม่พร้อมที่จะผูกมัดกับใครในตอนนี้ และบางทีท่านก็อยากจะขอเวลาให้กับตัวเองอีกสักระยะหนึ่งก็เป็นได้ครับ ก่อนจบคำทำนายในคลิปนี้ ก็ขอความเมตตาจากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกันย์ ประสบแต่ความสำเร็จ มีความสุขความเจริญสมตามความปรารถนาทุกประการนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ